สิบนิ้วพนมกระผมก้มกราบพ่อท่านเดียมยโสธโร
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เชิญชวนพี่น้องพุทธบริษัทวัดทุ่งนา ชุมชนหมู่ที่สองและหมู่ที่ห้ามามีส่วนร่วมอนุโมทนาบุญต้อนรับคณะผ้าป่าจากกรุงเทพ
นา
ภูเก็ต
แวะเวียน
ยะลา
มา
นำโดยคุณภัควารินลิขิตสิริสอนและคุณหลินเสี่ยวผิงพร้อมคณะนำผ้าป่ามาทอดณวัดทุ่งนาเพื่อนำเงินมาบูรณะเมรุที่ชำรุดให้แล้วเสร็จ
เชื้อสายเขาอ้อเคย
ขอความร่วมมือและเชิญชวนพี่น้องชาวทุ่งนาหมู่สองและหมู่ห้านำปิ่นโตหรือข้าวหม้อแกงหม้อมาต้อนรับคณะผ้าป่าในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน
เคร่งครัดระเบียบ
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้อย่าลื
สดา
ม
สิบนิ้วพนมกระผมก้มกราบพ่อท่านเดียมยโสธโร
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เชิญชวนพี่น้องพุทธบริษัทวัดทุ่งนา ชุมชนหมู่ที่สองและหมู่ที่ห้ามามีส่วนร่วมอนุโมทนาบุญต้อนรับคณะผ้าป่าจากกรุงเทพ
นา
ภูเก็ต
แวะเวียน
ยะลา
มา
นำโดยคุณภัควารินลิขิตสิริสอนและคุณหลินเสี่ยวผิงพร้อมคณะนำผ้าป่ามาทอดณวัดทุ่งนาเพื่อนำเงินมาบูรณะเมรุที่ชำรุดให้แล้วเสร็จ
เชื้อสายเขาอ้อเคย
ขอความร่วมมือและเชิญชวนพี่น้องชาวทุ่งนาหมู่สองและหมู่ห้านำปิ่นโตหรือข้าวหม้อแกงหม้อมาต้อนรับคณะผ้าป่าในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน
เคร่งครัดระเบียบ
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้อย่าลื
สดา
ม
สิบนิ้วพนมกระผมก้มกราบพ่อท่านเดียมยโสธโร
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เชิญชวนพี่น้องพุทธบริษัทวัดทุ่งนา ชุมชนหมู่ที่สองและหมู่ที่ห้ามามีส่วนร่วมอนุโมทนาบุญต้อนรับคณะผ้าป่าจากกรุงเทพ
นา
ภูเก็ต
แวะเวียน
ยะลา
มา
นำโดยคุณภัควารินลิขิตสิริสอนและคุณหลินเสี่ยวผิงพร้อมคณะนำผ้าป่ามาทอดณวัดทุ่งนาเพื่อนำเงินมาบูรณะเมรุที่ชำรุดให้แล้วเสร็จ
เชื้อสายเขาอ้อเคย
ขอความร่วมมือและเชิญชวนพี่น้องชาวทุ่งนาหมู่สองและหมู่ห้านำปิ่นโตหรือข้าวหม้อแกงหม้อมาต้อนรับคณะผ้าป่าในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน
เคร่งครัดระเบียบ
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้อย่าลื
สดา
ม
สิบนิ้วพนมกระผมก้มกราบพ่อท่านเดียมยโสธโร
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เชิญชวนพี่น้องพุทธบริษัทวัดทุ่งนา ชุมชนหมู่ที่สองและหมู่ที่ห้า มามีส่วนร่วมอนุโมทนาบุญต้อนรับคณะผ้าป่าจากกรุงเทพ
นา
ภูเก็ต
แวะเวียน
ยะลา
มา
นำโดยคุณภัควารินลิขิตสิริสอนและคุณหลินเสี่ยวผิงพร้อมคณะนำผ้าป่ามาทอดณวัดทุ่งนาเพื่อนำเงินมาบูรณะเมรุที่ชำรุดให้แล้วเสร็จ
เชื้อสายเขาอ้อเคย
ขอความร่วมมือและเชิญชวนพี่น้องชาวทุ่งนาหมู่สองและหมู่ห้านำปิ่นโตหรือข้าวหม้อแกงหม้อมาต้อนรับคณะผ้าป่าในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน
เคร่งครัดระเบียบ
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้อย่าล
ศาสดา
ื ม
ขอได้ ไหว้รับ แล้วมาแก้บนนมคอพระธาตุท่านชอบ